The next game. Now I, I need one beer.
นะตอนนี้ก็
I need to sleep well.
ตอนนี้ต้องพักผ่อนนะพี่เกลขอพักผ่อนนะขอไปพัก ผ่อนร่างกาย
Please ask me about the next game tomorrow, Puni.
ก่อน ครับก็เดี๋ยวถามเรื่องทากิพรุ่งนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณครับ
จะไม่ครับครับครับ Yeah, speak about today's game.
What a fucking game.
เราก็บอกว่าก็เป็นเกมที่นะเหลือเชื่อมากนะครับ ก็ไม่อยากพูดคำหยาบพูดก็เหลือเชื่อนะครับ
Sorry, sorry.
Uh, he's asking about when we are when the Iraq is leading to zero, what what are you thinking? What we are thinking?
Confidence.
เขาบอกว่าความมั่นใจอย่างเดียวเลยนะครับ
Confident.
ตอนตามอยู่ศูนย์สอง
Because I know very well this group, this player.
มิเกลก็รู้จักครับทีมนี้ดีนะครับ กับผู้เล่น
Even if we share only one month,
นะก็คือถึงแม้ว่าจะซ้อมกันมาแค่นะเดือนเดียวนะเก็บตัวหมายถึงทีมชาติไทยนะครับ
now we were capable to build a family.
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีความสามารถนะคือเราเป็นครอบครัวได้นะครับ
And the power of the family is, is huge.
แล้วก็พลังของครอบครัวนี่ก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
In the worst moment of the game,
ในในช่วงที่คับขันที่สุดหรือยากลำบากที่สุดของเกมเนี่ย
they play like a family.
นะน้องๆทุกคนนะเล่นกันนะครับ เปรียบเสมือนครอบครัวนะครับ
With no cock,
นะโดยที่ไม่มีอภิวัต
they suffer like a family.
นะเราทุกคนก็นะทุกข์นะครับ ก็คือไม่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 มีอภิวัตไปเราทุกคนก็เหมือนขาดกำลังสำคัญไปเหมือนกัน
With no Mohamed,
นะไม่มีมูมูฮัมหมัดนะไม่มีเม็ด
they play like a family.
นะเราก็ยังเล่นนะครับเป็นครอบครัวนะครับ
Family means in the worst moment of the game, I will support you, I will help you, I will run for you, I will cover your mistake. And today we did it.
ครับก็คือครอบครัวในที่นี้ที่มิเกลพูดถึงเนี่ยก็คือนะถึงแม้ว่านะไม่มีออฟไม่มีเด็ดทุกคนจะช่วยกันเล่นช่วยกันทำหน้าที่แทนนะในยามที่เกมหรือสถานการณ์ลำบากที่สุดเราจะช่วยกันเราจะนะสามัคคีกันเพื่อที่จะเล่นเราจะสู้นะครับ
The first half we play out mentally, completely out of control.
ครับครึ่งแรกก็คือเราควบคุมสตินะครับควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยนะครับสติหลุดไปหมดเลย
We didn't follow the plan.
นะเราไม่ได้เล่นตามแบบแผนนะครับ
Fortunately,
นะแต่ว่า
We were down only by one goal because they deserved to score two, two, three, three more goals.
ครับแต่ว่าก็ยังโชคดีนะครับก็คือว่าเรานะโดนนำแค่ประตูเดียวนะเพราะจริงๆเนี่ยเขาอิรักเนี่ยสามารถทำได้นะเขามีโอกาสทำได้ สองถึงสาม ประตูเลย
I try to relax then in the locker room, speaking slowly, calm, taking under control my body language. I tried to pass to them my experience, my calm. Fortunately, I did it. And the second half, we overcome in a fantastic way,
ครับ ก็
in the best way as possible, scoring the third goal in the last minute.
ก็ตอนพักครึ่งเนี่ยครับมิเกลก็พยายามนะครับที่จะดึงสตินะครับของนักกีฬากลับมานะครับก็คือนะในการพูดคุยนะครับ อย่างนุ่มนวลที่สุดนะเพื่อที่จะดึงนะครับดึงสติน้องกลับมาเพื่อไม่ให้น้องเนี่ยเกร็งนะเพื่อไม่ให้นักกีฬาเกร็งนะครับก็พยายามสื่อทางภาษากายนะครับก็คือไม่ไม่โทษใครไม่ไม่ว่าใครทั้งนั้นก็คือดึงสติกลับมาให้กลับมาเล่นให้ได้นะครับแล้วก็เราก็สามารถกลับมาเล่นครึ่งหลังได้นะครับกลับมาสู้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถทำประตูได้แล้วก็เอาชนะได้ในที่สุด
Today, Panat take the responsibility like a veteran.
วันนี้ก็ทางด้านปนัสเนี่ยก็คือก็ลงไปเล่นนะครับโดยมีความรับผิดชอบจากผู้เล่นนะครับก็คือ cover นะครับ รุ่นพี่นะที่ที่ที่หายไปนะเขาก็มา ช่วยนะครับ ทดแทนหน้าที่ตรงนี้นะครับเหมือนผู้อาวุโสเลย
Today, the crowd was the sixth player that is in the, in the pitch. Without them, this result, this win was impossible. So, Kompun Krab,
ครับ
Kompun Krab, because you scored the last goal.
ครับก็สำหรับมิเกลเนี่ยก็วันนี้ขอชื่นชมนะแฟนฟุตซอลนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเชียร์นะครับมิเกลก็บอกว่า